ไม่ได้แล้ว
พวกพี่ทากันยุงหมดแล้วมันเลยหนีไปกัดเนทหมดเลย
เหรอ
ใช่
หรือใส่ส้นสูง
พรุ่งนี้เรียนไปกี่โมง พรุ่งนี้ โอ้พรุ่งนี้นะคะงานที่สนามเสือป่านะคะ
อ่า
5 โมงเย็นเจอกันค่ะ
โอเค
เจอกันไหนเจอเนี้ยเหรอ
ไปกันเยอะๆนะคะเพราะว่า อยากให้ไป
อ่ะ
ไกลอ่ะ
ไม่ไกลหรอกไปหา
อยู่ไหนเนทบอกทางเลยดิ
เอออยู่ไหนอ่ะ
เนทบอกทาง
อยู่แถวพระบรมรูปทรงม้า
โอ้โหยะ
เดี๋ยว ไปจากนี้ไปไงอ่ะ
นั่งแท็กซี่ไป
ถนนอะไรอ่ะ
ไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
เนทบอกเนี่ยหนูจะโบกแท็กซี่หน้าคอนโดให้ขับนำไปหน่อย
ว่าต้องไปตั้งหลักที่อนุสาวรีย์ชัยก่อน
คนละที่เหรอ
ไม่ตั้งหลักอนุสาวรีย์ชัยแล้วค่อยออกไงแบบคนต่างจังหวัดบางที
อ๋อ
มันใจกลางกรุงเทพไง
เออ
เออใช่ อนุสาวรีย์ชัย
รู้จัก
อ๋อตรงนี้เหรอ
เอ้า
อ๋อตรงที่หนู
ไม่รู้
ไหว้เหรอ
ใช่
ไหวอ่ะไหว้นะ
นั่นแหละที่หนูไปยืนใส่
กระเป๋า
ใช่ไหม
ใช่
ที่หนูไปใส่ชุดญี่ปุ่นไหว้อะ
ตอนนั้นน่ะ
ที่
ที่ไปรถไฟฟ้าแล้วนั่งกับเพื่อน
มาออดิชั่นอ่ะ ใช่ปะ
อย่าพึ่งนะตอน
ที่จะไปเทอร์มินอลอ่ะ
ก็ไปทางเดียวกับ
แล้วก็น้องแล้วก็ว่า
ที่จะไปเทอร์มินอลแล้วหนูไปยืนไหว้ตรงนั้นอ่ะ
อย่าพึ่งนะก็แสดงว่าตอนที่หนูจะไปที่นั่นอ่ะ หนูก็ไปทางที่หนูจะไปศิริราชดิคะ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
เฮ้ยแล้วหนูไปยังไงอ่ะ
อ้าว
ไม่มีไม่ไปด้วย
หนูจ้างแท็กซี่นำอ่ะ
เออใช่จริง
เสียทั้งค่าแก๊สทั้งค่าแท็กซี่เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องไปทำความเข้าใจใหม่ก่อน5 โมง
เผื่อเวลาด้วยนะปกติ
ใครไม่ได้ไป จ้ะ ใครไปไม่ได้ก็ไป
ๆอ้าว
ได้ก็ไป
แล้วถ้าใครไปได้ก็ไม่ต้องไป
ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป
ก็ไป
อ๋อ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไงหยุดทำงาน
วันนี้วัน
พรุ่งนี้วัน
กัน
เสาร์
เสาร์
อ๋อ
อ้าย
ไอ้ยะ
คุณแบบนี้ลูกศิษย์แม่อ้อยเลยทำไมอย่างนี้ล่ะ
พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์แล้วก็ เอ้ยแม่อ้อยวันนี้ไม่ได้ไปสอบเลย
มา
เขาสอบสัมภาษณ์ไม่หนูเลื่อนเป็นเสาร์หน้าไง
สุดยอดเลยสอง
ศุกร์หน้าหนูว่างใช่ไหมคะ
ก็เรียนแล้ว
วันเสาร์หน้า
ใช่ ศุกร์หน้าหนูว่างหนูก็สอบได้
ใช่
อ๋อเออใช่ใช่
แล้วก็วันอาทิตย์นี้ ถ่ายที่โอสถสภาค่ะ อืมกี่โมงฟูเฮาส์
9 โมงถึง 6 โมงเย็น
ตอน 26งานราม 26
โอสภาเลยเหรอ
เออใกล้บ้านไป
หน้าบ้านพี่เลยอ่ะ
ไปไม่ได้อีกแล้วล่ะสีไปไม่ได้อีกแล้วล่ะใกล้บ้านไป
ทำไมอ่ะ
อยู่หน้าบ้านเลยตรงเดินไปได้ใช่
อ๋ออยู่ใกล้ๆไปไม่ได้ใช่ไหม
สรุปอาสีไม่ไป
ถ้าใกล้บ้านไปไม่ได้
ใกล้บ้านไปไปไม่ได้
แปลกจังเลยใกล้บ้านไปไม่ได้
ไม่มันอยู่ใน
ทำเป็นโบกแท็กซี่สิ
อยู่ในละแวกคนรู้จักไงใช่ปะ
อ๋อโอสถสภาแถวไหนอ่ะ
ใกล้เกิน
รามไง
ซอยราม26
ก็หนูไปทางนั้นไงที่หนูไป
รามคำแหงปะ
ไออิน
อืม
ราม
ดอร์อ่ะ
รัฐมาอินดอร์อ่ะ
เออ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
งั้น
เข้าใจแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้ทางเยอะอ่ะ
หนูไม่ชอบเลยแผนที่หนูมองไม่เป็นอะ
ซอยรามคำแหง26
โอเคซอยรามคำแหง26หนูต้อง
เดี๋ยวมอบางกะปิค่ะจะมอบางกะปิ
โอเคหนูต้อง
มอรามอ่ะนั่น
อย่างเงี้ยหนูต้องฟังจากเนี้ย
มอรามไง
เดอะมอลล์รามไง
เดี๋ยวคนรามอ่ะถามเขาสิ
นั่นอ่ะ
เออพี่วิวรู้จัก
เออ
นั่นน่ะ
เออ
ลำบาก
พี่รู้จัก
รามไง
ราม
โอสถสภาปะ
รู้บอกว่าอย่ามาพูดลืม
ให้เด็กรามพาไป
นั่นไงเดินรามก็รู้จักอยู่แล้ว
เด็กรามผมยิกตาคม
ไปแถวที่ลีลาดอ่ะ
เนี่ยซอย26
26 มาเลย
ซอย26
พาไปถูกไหมเนี่ย
ขยันเลยสนหัวหมาก
เป็นไรเขา ใช่อะไรหรอ
หนูไปสนหัวหมากได้ปะ นั่นแหละใกล้ๆนั่นแหละ
ไปมันก็คนเลย
หัวหมาก
ตอนนี้รู้จักอินดอร์สเตเดียมหัวหมากอะ
รู้จัก
น่าเลยขึ้นไปนั่นเลย
นิดเดียวเอง
ตายแล้ว หนูจะมาชี้แจงเรื่องฟันของหนู
เป็นไรอ่ะทำไมอ่ะ
ที่ทุกคนว่าฟันหนูเหยินกว่าเดิมมันไม่ใช่เหยินกว่าเดิม
กว่าเดิมเยอะมาก
แมวยังไม่เชื่อแมวไม่เชื่อ
แมวไม่เชื่อ ฟังก่อนหนูจะอธิบายให้ฟัง
อ่ะว่ามา
ก็คือที่หนูไปหาคุณหมอล่าสุดคุณหมอบอกว่า
อ่ะ
ฟันข้างบนอ่ะมันไม่เหยินกว่าเดิมแค่ฟันข้างล่างแต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้นะดูอย่างนี้นะ แต่ก่อนฟันข้างล่างมันอยู่ใกล้กับฟันข้างบนแต่ว่า
ข้างล่างเข้าไปแล้วแต่ข้างบนยังไม่เข้า
ใช่เนี่ยเป็นอย่างนี้เดิมครับ พอเข้าไปเงี้ยข้างบนมันก็เลยเหมือนเงงออกมามากกว่าเดิม
ยื่นออกมา
เง
จริงๆไม่ใช่มันเท่าเดิมแล้วต่อไป
ง หมดแล้วนี้
มันจะค่อยๆขยับอีก5 เดือนค่ะ
หนูก็ไปเอาล่างออกดิ
เออขยับข้างล่างออกแล้วขยับข้างบนเข้าก่อน
จริงๆต้องเอาข้างล่างออกมาแล้วก็เข้าข้างบนอย่างเงี้ยจะได้เท่ากัน
งั้นเหรอ
ไม่กล้าถ่าย
ไหนยิงฟันไหน ซูมเข้าไปน่ะ
ว้าย
เอาลงได้ไหมเนี่ย
เป็นมนุษย์คางยาวให้ทุกคนมีคาง
เป็นหน้ามะม่วง
เป็นหน้ารูปพระจันทร์เสี้ยวไง
เออหน้ามะม่วง
นึกถึงเพื่อนเลยอีแปร
เมาเมาเพื่อนเมาใส่คลิปเลยนะ
เมาเพื่อนดี
เฮ้ยขอโทษขอโทษเลยไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า อะไรนะ อะไรนะคะ
ยัง20
เรามี timekeeper เลย